สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อนสลับ เป็นช่อง service เคาน์เตอร์ครัวค่ะ บริเวณแห่งนี้นะคะ จะเป็นครัวต่อเติมของลูกค้า ลูกค้าทำเคาน์เตอร์ครัวด้านในบ้าน ด้านนอกเป็นครัวนอกนะคะ เป็นทำกับข้าวแบบมีกลิ่นนะคะ ลูกค้าอยากได้หน้าต่างบานเลื่อนสลับ พร้อมมุ้งลวด เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่มีหน้าต่างช่อง service แบบเลื่อนสลับ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ อลูมิเนียมเป็นอบขาวกระจกเป็นกระจกใส 5 มิลนะคะ ให้ความโปร่งกับลูกค้า พร้อมมุ้งลวดเปิดปิดได้นะคะ การใช้งานแบบนี้ค่ะ จะมีจับล็อกให้ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถกดขึ้นไปแบบนี้ ล็อกแล้ว เปิดไม่ได้นะคะ การใช้งานเราเลื่อนสลับได้ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ลูกค้าสามารถปิดมุ้งลวดไปแบบนี้ โปร่งๆระบายอากาศระบายกลิ่นได้นะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะ เลื่อนสลับได้ เลื่อนได้ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ กรณีที่ลูกค้ายกถ้วยช้อนเล็กๆ หรือสิ่งของชิ้นเล็กๆ จากด้านนอกส่งมาด้านนี้ เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ สามารถรองรับการใช้งานนะคะ แบบงานเบางานเล็กๆได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสงสัยงานกั้นห้องกระจกอลูมิเนียม ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิว งานหน้าต่างบานเลื่อนสลับเคาน์เตอร์ครัวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ